ถึงไหมถึงกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่โอเคนะครับผมไปท้าในอำเภอเมืองก็อยู่วัน วันกำนันผู้ใหญ่บ้านเราจะมาดวลแข่งกันข้างหน้าเนี่ย เราเดิมพันว่าหมื่นหนึ่งแล้วเราจะสู้กันไหวไหมจะได้ลดเดิมพัน เราไม่แข่งกันเองแล้ว เออใครใครจะเป็นหัวหน้าทีมใครจะเป็นหัวหน้าทีมเอาผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่เดี๋ยวลุกลุกขึ้นเดี๋ยวลุกลุกขึ้นนะฟุตบอล อ่า อ่าดูหน้าไว้นะครับแล้วก็จดชื่อท่านเป็นหัวหน้าทีมเริ่มซ้อมได้แล้ว ถ้าแพ้ ถ้าแพ้นี่ลดขั้นเงินเดือน เออเราต้องชนะ แล้วก็ ทีมกองเชียร์ก็ ฝ่ายหญิงก็เตรียม นะครับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนัดเวลาแต่ว่าท่านจดชื่อแล้วก็ซ้อมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่หมดครับกำนัน เอ่อมีใครเป็นช่าง ซ่อมหลังคาบ้าง รั่ว ก็จะ ก็จะให้ค่าข้าวอยู่ ก็ลองถ้ามีช่างเนี่ยแจ้งหน่อยนะครับว่า มันจะมันจะเสียหาย ในอำเภอก็ ไม่น่าคิดเลยนะบอกว่า หอประชุมมันขี้เหร่นะลมพายุก็พัดนะ ประตู ทางเข้าอำเภอก็ขี้เหร่นะเทวดาก็จัดให้พังหมดเลยนะ อันนี้ก็น่าจะทำเรื่อง เรื่องขอไปถ้าไม่ได้ก็ ก็จะเป็นเรื่องของผ้าป่ากฐินเห็นพื้นปูนเนี่ย นี่ก็หงุดหงิดแล้วปกติต้องปูเอ่อปู
นี่นะนี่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 จุดหนึ่งนี่
ในกระเบื้องแกรนิโต้ นะครับมันถึงจะดูดีแล้วก็ทำ